ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เฮียหนุ่ม
อะไร
ถ้าลูกเราอยู่บนกล่องใครจะขายดีกว่ากัน
ก็เฮียไง
หนูสิ
เฮียสิ
หนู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 
เฮียนี่นี่นี่
ตอนนี้ก็สองร้อยล้านหลอดแล้วนะถ้ามีรูปเราจะเท่าไหร่
อุ้ยนั่นสิซอลเฟรชช่วยลดปัญหากลิ่นปากมาแล้วกว่าสองร้อยล้านหลอด
ปากสะอาดเฟรช
เช็คผมด่วน เฮ้ย เช็คผมด่วน ชอบกังวลเรื่องผมเหรอ ใช้ Rejoice ทรี in วันสิ ให้ผมนุ่มลื่น หอมยาวนาน ช่วยฟื้นบำรุง ไม่ต้องกังวลแล้ว จบดราม่าผม Rejoice ทรี in วัน ใหม่